วัสดีครับท่านครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งนะครับ ก็สั่งจากป้าร้านข้างตึกนะครับ ก็เป็นเมนู คะน้าหมูกรอบ นะครับ พอเราได้มาเสร็จแล้วเราก็ จัดจานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ เข้าไปในครัวนะครับ หยิบไข่ออกจากตู้เย็นสองฟองนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันในกระทะแล้วก็เทลงไปนะครับ ก็เป็นไข่ดาวแฝดนะครับ ทีนี้ก็ทอดไปเรื่อยนะครับจนเริ่มกรอบนะครับ เริ่มกรอบแล้วก็สีสันน่าทานนะครับ ขอบกรอบๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางสุกยังไม่สุกดีนะครับ เยิ้มๆนะครับ นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ตักใส่จานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี้เราก็เติมพริกน้ำปลาลงไปนะครับ ที่ให้มาในซองนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการตักไข่ออกก่อนนะครับ ก็ทานคำแรกพร้อมกับ คะน้าหมูกรอบนะครับ แล้วคำที่สองนะครับ ทีนี้ก็ให้ พี่น้องดูนะครับว่าไข่เยิ้มๆนะครับ นี่แล้วก็ แบ่งไข่ก่อนนะครับ เพราะงั้นจะเต็มจานนะครับ แล้วก็ตามด้วยโอเลี้ยงนะครับหนึ่งแก้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ